พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่2ตอน เลือดคนละ สี ยอมจำนนไม่ฆ่า พร้อมกับเสียงร้องดังปานฟ้าร้องปืนไฟและธนูจำนวนมากเล็งมาที่ไพร่พลที่เหลือของฮาเออปาลา ที่ข้างรถมังกรไฟและปากกระบอกปืนใหญ่ ก็จ่อคบไฟเตรียมยิงยอมจำนนไม่ฆ่า ยังคงเป็นคลื่นเสียงที่กล่าวเป็นภาษามองโก ปลายแหลมของทวนจ่อมายังเบื้องหน้าทำมุม 45 องศาพลเดินเท้ายังสืบเท้าออกมาหนึ่งก้าวฝีเท้าพอทิ้งลงพื้นผิวดินเกิดการสั่นสะเทือนไพร่พลที่เหลือของฮาเออปาลาเกิดความปั่นป่วนขึ้นมา ยอมจำนนไม่ฆ่า ทัพม้าทางปีกซ้ายขวาพากันเงื้อดาบฟันขาม้าขึ้น อีกมือหนึ่งถือสายบังเหียนโน้มตัวมายังเบื้องหน้าทำท่าโถมจู่โจม ฮาเออปาลาหน้าซีดเผือดกำดาบที่ฟันถูกหงิกงอคิดเงื้อดาบขึ้นหลายคราแต่ข้อแขนกลับอ่อนล้าไร้เรี่ยวแรง แม่ทัพนายกองและไพร่พลทางซ้ายขวาต่างเหลียวหน้ามามองดู ใต้เท้าที่ปรึกษาทางทหารของพวกมันริมฝีปากของฮาเออปาลาก็สั่นระริกเหลียวดูผู้ใต้บังคับบัญชาของตัวเองทุกคนมีสภาพเหนื่อยล้าร่างก็เปียกปอนขณะที่ลุยน้ำข้ามมา ลูกธนูส่วนใหญ่เปียกน้ำใช้การไม่ได้ นี่เป็นสาเหตุหลักที่พวกมันรับบาดเจ็บล้มตายสาหัสด้านตรงข้ามกลับยืนไว้ด้วยทัพหมิงที่สดชื่นติดอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมสรรพฮาเออปาลาทราบดีว่าหากสู้ต่อไปกองกำลังของตนต้องจบชีวิตในที่นี้จนหมดสิ้น แต่ให้ทั้งหมดยอมจำนนหรือหนอเมียน ฮาเออปาลาพลันส่งเสียงเรียกหาแม่ทัพนายหนึ่งก็กระตุ้นม้ามาถึงเบื้องหน้า ฮาเออปาลาเพ่งสายตาไปเบื้องหน้าออกคำสั่งโดยไม่เหลียวหน้าไปว่า นับแต่นี้เป็นต้นไป กองกำลังทั้งหมดล้วนยกให้กับเจ้า นัวเมียนใจหายวาบร้องโพล่งไปว่าไต่เท้า มุมปากของฮาเออปาลาสั่นกระตุกหลายคราลดซุ้มเสียงเบาลงกล่าวขึ้นว่า ทั้งหมดต้องอยู่สืบไป เจ้านำกำลังยอมจำนนเถอะนัวเมียนมองดูมันอย่างตื่นเต้นสงสัยหาเออปาลาบังคับม้าออกไปจากนั้นหันหัวม้ามองดูไพร่พลตัวเองที่สับสนวุ่นวายจับจ้องมองชั่วขณะ พลันดึงรั้งสายบังเหียนมาเหงือดาบยาวขึ้น ปากส่งเสียงขู่คำรามใช้เท้ากระแทกท้องมา ควบหมาเข้าหาขบวนทัพหมิงแต่ผู้เดียว ทหารคนสนิทของมันจำนวนนับร้อยควบหมาตามติดเงื้อดาบทวนในมือขึ้น เสี่ยสินยืนอยู่บนรถศึกถอนใจเบาๆคำหนึ่ง ทิ้งมือลงเป็นสัญญาณ ธงถ่ายทอดคำสั่งวูบปืนไฟแถวหน้าสุดยิงจู่โจม ในเปลวไฟแลบแปลบลูกกระสุนแหวกฝ่าอากาศออกไปร่างของฮาเออปาลาสถานขึ้นหลายครา ที่หน้าอกปรากฏหมอกโลหิตแผ่พุ่งออกมาหลายกลุ่มแต่สองตาของมันยังคมกล้าดาบในมือเงื้อสูงกว่าเดิม องครักษ์ติดตามมาด้านหลังมันคำรามเบาๆยกตะโพกพ้นจากอานเงื้อดาบทวนในมือโน้มตัวไปข้างหน้าทำท่าเพ่นโผนโจรทยาน ปังปังปัง ขวับขวับขวับ เสียงปืนไฟกับเสียงยิงธนูดังไม่ขาดหูภายใต้หากกระสุนและลูกธนูที่ระดมยิงออกขบวนทัพนับร้อยคล้ายข้าวสาลีที่ถูกตัดขาดล้มระเนระนาดลงหาเออปาลาถูกลูกธนูยิงใส่หลายสิบดอก ในจำนวนนั้นมีอยู่ดอกหนึ่งยิงใส่ใบหน้า กระชากร่างของมันล้มไปทางด้านหลังร่างพลัดตกจากหลังม้าเท้ายังยึดเกี่ยวกับบังโกลนมาลากร่างของมันไปอีกระยะหนึ่งม้าพาหนะของมันก็ถูกลูกธนูและลูกกระสุนยิงใส่สุดท้ายแผดเสียงร้องออกมาล้มตายลงลูกธนูของทหารชายแดนใช้ลูกธนูเขี้ยวสุนัขป่าสามารถยิงทะลุเกราะหนัง3ชั้นลูกธนูแหวกฝ่าอากาศบังเกิดเสียงดังขวับเคียวทหารคนสนิทของฮาเออปาละยังคงถาโถมออกไป ลูกธนูลูกกระสุนยิงใส่หงายร่างพลิกร่วงลงจากอานมาพวกมันแสดงว่ามาหาที่ตายมือปืนไฟทางฝ่ายทัพหมิงล้วนยุติการยิงกระสุนออก ธนูที่ยิงออกไปยังสามารถเก็บกลับมาแต่กระสุนดินปืนพอใช้ออกก็หมดสิ้นพวกมันไม่ต้องการสิ้นเปลืองลูกกระสุนต่อศัตรูเช่นนี้ทหารคนสนิทของฮาเออปาลาร้อยกว่าคน ทหารคนสนิทของฮาเออปาลาร้อยกว่านายพอโถมถึงหน้าขบวนทัพหมิง คงเหลือเพียง5 นายทุกคนถูกลูกธนูยิงใส่แต่ยังไม่สิ้นใจตายพวกมันเบิงตาโปนโต มือถือดาบยาว พอโถมถึงเบื้องหน้าขบวนทัพหมิง ทุกคนต่างพากันส่งเสียงราวสัตว์ป่าร้องคำรามออกมา พึบ รถมังกรไฟแยกย้ายกันพ่นไฟออกมาสองสายครอบคลุมทั้งคนและหมาทั้งห้าเอาไว้น้ำมันพอกระเซ็นใส่ร่างพวกมันทั้งคนและหมาลุกไหม้ขึ้นมาหมาพาหนะพอถูกไฟเผาไหม้ก็แตกเตลิดวุ่นวายยามวิ่งก่อเกิดเป็นกระแสลมเป็นเหตุให้อัคคีโหมแรงกว่าเดิมหมาอัคคีห้าตัวมนุษย์เพลิงห้าคนเกลือกลิ้งอยู่หน้าขบวนทัพหมิงแผดเสียงร้องออกมาอย่างแช่มช้าหมาไม่วิ่งเตลิดคนไม่ส่งเสียงร้องกองวัตถุที่ดำเกรียมปรากฏควันไฟลอยขึ้นมา ขบวนทัพม้าสองฝ่ายล้วนนิ่งเงียบงันไม่ปริปากกล่าววาจานัวเมียนใช้สายตาเอ่อคลอด้วยน้ำตามองดูสภาพที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าจวบกระทั่งมนุษย์เพลิงทั้งห้าแน่นิ่งไม่ไหวติง มันค่อยพลิกตัวลงจากหลังมาเดินออกไปหลายก้าวชักดาบคู่มือออกมาร้องสั่งไปว่าลงจากม้าวางอาวุธยอมจำนน ชาวตาต้าทยอยลงจากหลังม้าเดินออกไปทิ้งดาบทวนกับพื้นจากนั้นกลับเข้าขบวนเสียงเคล้งคล้างไม่ขาดหูบนพื้นกองสุมด้วยภูเขาอาวุธเล็กๆลูกหนึ่งนัวเมียนสูดลมหายใจลึกๆหันคมดาบหาตนเองประคองถือด้วยสองมือยกชูขึ้นเหนือศีรษะ เดินเข้าหาทัพหมิงที่ด้านตรงข้าม ทัพหมิงเปิดทางออกเป็นช่องไพร่พลทั้งหลายยืนตัวตรงนัวเมียนยกดาบขึ้นสูงก้มศีรษะต่ำลงเดินเข้าหารถศึกของเสี่ยสินทีละก้าวเสียงควับลูกธนูดอกหนึ่งยิงฝ่าอากาศมาระดับความเร็วของลูกธนูเกิดเป็นเงาจางๆสายหนึ่งไม่อาจเห็นลูกธนูชัดตาติงอุยติงตูซือผู้บัญชาการแซ่ติงถือโล่ด้วยมือซ้ายร่างฟุบบนหลังมาใช้โล่คุ้มกันด้านข้างของร่างกายทหารหมิงที่ติดตามหลังก็เคลื่อนไหวดุจเดียวกันลูกธนูตรงเข้าหาติงตูซือหัวธนูพุ่งเฉียงเฉียงมาสะกิดถูกผิวของแผ่นหลังหุ้มเหล็กของโล่จนเกิดเป็นสะเก็ดไฟจากนั้นปลิวกระเด็นไปไกลโขติงตูซือค่อยยืดตัวนั่งตรงด่าทอคำหนึ่งสองเท้ากระแทกใส่ท้องม้าเร่งความเร็วของม้าขึ้นร้องสั่งไปว่าติดตามไปให้กับเราลูกธนูของพวกมันหลงเหลือไม่มากแล้ว ติงตูซือกำลังไล่ฆ่าไพร่พลที่หลบหนีของตาต้าขบวนหนึ่งภารกิจของมันคือกำจัดกองกำลัง 1,000 นายที่ฮาเออปาลาส่งไปคุ้มกันชนเผ่าเมิ่งเกอจากนั้นนำชนเผ่าเมิ่งเกอไปยังเมืองไคหยวนตอนแรกภารกิจดูเหมือนง่ายดายอาศัยกำลังของฐานที่มั่นมันคิดจัดการกับชาวตาต้า 1,000 นายสมควรง่ายดายดุจพลิกฝ่ามือชาวตาต้านับพันถูกโจมตีแตกพ่ายผู้คนจำนวนหนึ่งถูกฆ่าตาย ผู้คนจำนวนหนึ่งทิ้งอาวุธยอมจำนนหรือถูกจับเป็นที่หลงเหลือแตกฮือหลบหนีเป็นเชียนฟูจางนายพันชาวตาต้านำกำลัง100 กว่าคนหลบหนีติงตูซือความจริงไม่สนใจขอเพียงมันช่วยคนมาได้ก็ถือว่าบรรลุภารกิจแล้วแต่ว่าชนเผ่าเมิ่งเกอที่ได้รับความช่วยเหลือกลับร้องบอกต่อมันด้วยเสียงอันดังติงตูซือไม่รู้จักภาษามองโกยังรับฟังไม่เข้าใจคนนำทางที่ข้างกายกลับหน้าแปรเปลี่ยนไปบอกต่อมารดาของเมิ่งเกอเทียมู่เอ๋อกับภรรยาที่มันโปรดปรานที่สุดถูกเชียนฟู่จางชาวตาต้านั้นคร่ากุมไปติงตูซือเดือดดาลเป็นการใหญ่มันเห็นว่าในผู้บัญชาการฐานที่มั่นต่างๆหน้าที่ของมันง่ายดายที่สุดสุดท้ายบุคคลสำคัญของชนเผ่าเมิ่งเกอสองคนกลับถูกคร่ากุมตัวไปต่อหน้าต่อตาเมื่อกลับไปจะมีคำว่ากล่าวกับใต้เท้าจงตูอย่างไรดังนั้นสั่งให้รองแม่ทัพของตนเองนำชนเผ่าเมิ่งเกอกลับเมืองไคหยวน ตนเองนำกำลัง300นายติดตามเชียนฟู่จางชาวตาต้านั้นไปเชียนฟู่จางชาวตาต้านั้นความจริงไปก่อนก้าวหนึ่ง แต่เนื่องเพราะจุดคร่าสตรีสองนางกลับกลายเป็นเครื่องทวงในที่สุดถูกติงตูซือตามทัน ชาวตาต้าอาศัยความได้เปรียบของวิชาขี่ม้ายิงธนูรักษาระยะห่างจากทหารติดตามช่วงหนึ่ง แต่ติงตูซือพานไม่ยอมเลิกรา ผู้คนทั้งสองขบวนหนึ่งหลบหนีหนึ่งติดตามวุ่นวายเป็นเวลาครึ่งวันหนึ่งคืน จวบจนถึงเที่ยงวันรุ่งขึ้น ชาวตาต้าใช้ธนูแทบหมดสิ้นทั้งสองฝ่ายยังต่อสู้ย่อยกันหลายระลอกไพร่พลนายหนึ่งหอบหายใจแล้วกล่าวว่า ทหารหมิงกัดพวกเราไม่ปล่อยไถ่เท้าเชียนฟู่จางพวกเราปล่อยตัวสตรีนั้นไปเถอะเชียนฟู่จางนั้นกล่าวว่าไม่ได้ชนเผ่าเมิ่งเกอถูกช่วยเหลือไปแล้วหากนำตัวมารดาและสตรีของมันไปไม่ได้เราจะมีคำกล่าวกับไต่เท้าหาเออปาลาอย่างไร นายทหารหมิงติดตามใกล้เข้ามาทุกขณะเฉียนฟู่จางนั้นยังกัดฟันกล่าวว่า เจ้านำผู้คนสองคนคุมตัวพวกนางไปพี่น้องที่เหลือตามเรามากล่าวจบหันหัวม้าโถมใส่กองกำลังติดตามติงตูซือก็ติดตามจนเหนื่อยล้าเห็นฝ่ายตรงข้ามบังคับม้ากลับมาจู่โจมก็ปลุกปลอบสมาธิควบม้าเข้าหาม้าทั้งสองพอเคลื่อนเข้าใกล้ติงตูซือก็สะบัดแขนซัดโลบในมือกรีดเป็นสันโค้งสายหนึ่งถล่มใส่ส่วนหัวของม้าพาหนะเชียนฟู่จางนั้นมือขวาเงื้อดาบขึ้นเหนือศีรษะขยับตะโพกพ้นจากอานมาฟาดฟันดาบลงหาเชียนฟู่จางนั้นคิดไม่ถึงว่า ฝ่ายตรงข้ามเหี้ยมหาญถึงเพียงนี้ กระทั่งโล่ป้องกันยังไม่ต้องการ โล่ จึงกระแทกถูกหัวม้า ม้าศึกได้รับความเจ็บปวด ต้องแผดเสียงร้องก้อง ยกขาหน้าขึ้น ม้าพอยกตัวขึ้นก็ช่วยให้มันหลบรอดจากคมดาบของติงตูซือ ดาบนี้กลับฟันใส่ส่วนหัวของม้า ดาบนี้ฟันใส่ส่วนหัวของม้าขาดออกมา เลือดม้าที่อุ่นระอุฉีดพุ่งออกรอบข้างกระเซ็นใส่ศีรษะใบหน้าของเชียนฟู่จางจนลืมตาไม่ขึ้น ม้าศึกล้มคลืนลง เชียนฟู่จางนั้น กลิ้งตกลงจากอานม้าพลันตวัดดาบฟันขาม้าของศัตรูขาดสะบั้นติงตูซือก็ถูกสกัดล้มลงกับพื้น ทั้งสองจึงควงดาบเข้าต่อสู้กัน ยามนั้นไพร่พลของทั้งสองฝ่ายฮือมาถึง ต่างคิดช่วยเหลือผู้บังคับบัญชาของตนเองสุดท้ายกลายเป็นต่อสู้ตะลุมบอนกัน หากว่าอยู่บนหลังม้าติงตูซือไม่แน่ว่าจะเป็นคู่มือของเชียนฟู่จางนั้น แต่เมื่ออยู่บนพื้นวิชากระโดดโลดแล่นของมันชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบกว่าอีกประการเชียนฟู่จางนั้นถูกเลือดม้ากระเซ็นใส่ตา เห็นแต่สีแดงแถบหนึ่งส่งผลกระทบต่อการมองเห็นยิ่งเพลียงพล้ำกว่าเดิมติงตูซือฟาดฟันดาบเข้าหาทางหนึ่งตวาดว่า ส่งคนไปชิงตัวมารดาของมึงเกอกลับมาท่านย่ามันเถอะ พลางก็ฟาดฟันติดต่อกันสามดาบเหนือโลหะของอาวุธเชียนฟู่จางนั้นไม่เทียบเท่ากับดาบของติงตูซือ พอฟันถึงดาบที่สามเชียนฟู่จางนั้นยกดาบต้านทาน กลับถูกฟันดาบหักสะบั้น ติงตูซือพอฟันดาบของมันหักร่างก็ถลาล้มไปข้างหน้า ดังนั้นฉวยโอกาสควงดาบปานจักผันเสียงฉับเมื่อฟันขาขวาของเชียนฟู่จางนั้นขาดสะบั้นชาวตาต้าที่ฉุดคร่าสตรีทั้งสองหลบหนีไปทั้งสามคนถูกทัพหมิงสกัดไว้ติงตูซือเหยียบร่างเชียนฟู่จางที่เท้าขาดเสียเลือดเป็นจำนวนมากเอาไว้เห็นผู้ใต้บังคับบัญชาช่วยเหลือสตรีกลับมา จึงร้องถามไปว่าช่วยคนกลับมาแล้วหรือ ทหารหมิงนายหนึ่งจูงม้าสีพุทราแดง ตัวหนึ่ง มาถึงข้างกายมันแล้วกล่าวว่าไต่เท้าตูซื้อสตรีนางนี้เกรงว่าผิดท่าเห็นบนม้าศึกอีกตัวหนึ่งบรรทุกสตรีสูงอายุนางหนึ่งส่วนบนหลังม้าตัวนี้นั่งไว้ด้วยหญิงสาวนางหนึ่งมีหน้าตาหมดจดงดงามแต่ว่าใบหน้าขาวซีดดุจกระดาษฝืนใจนั่งบนหลังม้าคล้ายกับจะพลิกร่วงลงมาติงตูซือเพ่งตามองเห็นบนหลังม้าแปดเปื้อนไปแถบหนึ่งที่หยดหยาดลงบนพื้นหญ้ากลับเป็นสีแดงเลือดกระโปรงของหญิงสาวนั้นก็เปียกชุ่มพอเพ่งตามองเห็นเป็นคราบเลือดแถบหนึ่งติงตูซือตื่นตระหนกยิ่งถามโพล่งไปว่าสตรีนางนี้ถูกฟันใส่ที่ใดหรือ